มีโอกาสได้มาเลาะห้างวันนี้ ต้องขอขอบใจทางบ่าวต้อมสาวจ้อยเนาะ เพราะว่าเพิ่นพาเลาะ คือมุบตา ที่รับเอาแล้วก็แล้วเนาะ
เตรียมตัวเด้อน้องพลอย จะลงอีกแล้วค่ะ
เสิร์ฟให้นำแน่ซั่น
ให้เสิร์ฟให้เลยวะ มาซะ เยี่ยม ตัวนี้ไหม แม่นปะ
โอ้ ขอบคุณครับผม
เป็นทั้งแขก เป็นทั้งเด็กเสิร์ฟ สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้อยู่ห้างคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะกลับลงจากห้างไปหารถ เพื่อจะไปกินข้าวอยู่พุ้นละ อยู่ร้านอาหารตามสั่ง เพราะว่าทีมงานเขาว่าสิกินอยู่ห้าง แต่ว่าบ่ไหว สู้เงินบ่ไหว เพราะว่ามีแต่ของแพงๆ แต่ว่าหลังจากนี้เฮากินข้าวแล้วเฮาจะกลับไปพุ้นละ เบิ่งไหลเรือไฟอยู่พุ้นละทางนครพนมพี่น้อง แต่ตอนนี้ยังอยู่ขอนแก่นอยู่พี่น้อง หลังจากทีมงานเฮากินข้าวแล้ว ยังจะเดินทาง โอ้ มื้อนี้เดินทางอีกยาวไกลพี่น้อง เพื่อเฮาสิฮอดนครพนม แต่ตอนนี้เฮาต้องไปหารถ แล้วก็ไปหากินข้าวอยู่ร้านอาหารก่อน แต่คือว่ามันกินอยู่ห้างนี่ โอ้ มันบ่อยากไหว เพราะว่ามีแต่ของแพงๆ ตามค่าแฮงของทีมงานเฮาเนาะ เพราะว่าต้องได้ประหยัด ประหยัดแน่สักหน่อยหนึ่ง โอ้ ฮอดแล้ววันนี้ โอ้ เพื่อสิออกหาบ่อนทางออกได้เนาะ สุดท้ายเจ้าถิ่นบ่ซ้ำ ผู้หาก็มาใหม่ๆ ซ้ำ พี่ต้อมจะพาไปกินข้าวร้านใด รอติดตามเลยครับพี่น้อง โอ้ วันนี้ก็ดีใจที่มีโอกาสได้มาเลาะห้างวันนี้ ต้องขอขอบใจทางบ่าวต้อมสาวจ้อยเนาะ เพราะว่าเพิ่นพาเลาะ โอ้ย เป็นมื้อที่สองละ มื้อนี้ก็เพิ่นพาเลาะ น้องตื่นเต้นแฮง เพราะว่าบ่เคยทันได้มาจักเทื่อพี่น้อง ก็ โอ้ ก็มีหลายที่เข้าไปเนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดรถแล้ว
คนอื่นก็นึกสภาพรถตัวเอง
แต่ว่า
หาหยัง
แช่อิดมือถือ
มีบ่
ข้อยโหลดไว้อยู่ของข้อยแอปแชร์
นี่ นี่ ไป บัดนี้เดินทางไปหากินกับข้าวบัดนี้ ไปหากินข้าวไสบัดนี้ บ่าวต้อม
ข้างนอก
จากนี้ใช่ไหมเนี่ย เอ้า
เปิดโอกาสบ่
คอนโด
เอ้ย บัดนี้
คอนโดหลายแฮง
ตอนนี้ก็ลงแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาลงกระซัดดิ้วๆ เลยนะ คือมุบตา ที่รับเอาแล้วก็แล้วเนาะ
เตรียมตัวเด้อน้องพลอย จะลงอีกแล้วค่ะ
ลุ้นขนาด
บ่ได้เร่งเครื่องครับ เบรกอย่างเดียว
เนาะ
ใส่เหล็กว่างลงเลย
โอ้ อย่าเลย
ที่สาม นี่ ตอนเอียวนี่แหละพี่น้องเอ้ย โอ้โหนะ
แต่ละชั้นก็รถก็เต็มหมดเนาะ
ตอนนี้กำลังลงเด้อ กำลังจะลง ลง
กล้องเลยมั้ง จับมันดีๆ เด้อ
นั่งรถลงชั้น ตอนนี้ชั้น 2
สองแล้ว
เร่งไวๆ นั่นให้น้องพลอย เป็นไงล่ะ
รู้สึกว่า
วินหัว
วินหัว
ດຽວຈະໄປຂີ່ເຄື່ອງບິນເມືອບໍ່? ຮະ?
ຍອມເລີຍ.
ຍອມເລີຍ. ເປັນໃດຂຶ້ນລິບ?
ຕື່ນເຕັ້ນ ຢ້ານອີ່ຫຍັງ ບໍ່ເຄີຍມີຄັ້ງແລກ.
มุ่งหน้าทางเหนือ
ຂຶ້ນລິບກັບຂຶ້ນບັນໄດເລື່ອນ ໂຕໃດຄັກ ໂຕໃດງ່າຍກວ່າ?
ຊັ້ນສຸດທ້າຍ ຫຼັງຈາກທີ່ຂຶ້ນໄປຫ້າຊັ້ນແລ້ວກະ
ຂຶ້ນລິບງ່າຍກວ່າ ບໍ່ເປັນຕາຢ້ານກວ່າ.
ແມ່ນ.
ຕອນກ້າວຂາເຂົ້າບັນໄດເລື່ອນຄັ້ງແລກເປັນຈັ່ງໃດ? ໂຕໃດເປັນຕາຢ້ານກວ່າ?
ລົງຮອດແລ້ວບັດນີ້.
ຂຶ້ນລົງຄືກັນ.
ໂອ້
ກັນເລີຍ.
ຈັກຊັ້ນບໍ່ແລ້ວກໍນອນນີ້ ບໍ່ຕອບ.
ແຕ່ຄັກແຕ່ຕອນໄປເລາະຫ້າງແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ແອກໍເຢັນ.
ປະມານ 30 ບໍ່?
ເບິດແລ້ວ.
ເອົາ ຄັ້ງແລກເນາະພີ່ນ້ອງ
30 ຊັ້ນ.
ເລາະຫ້າງໃຫຍ່ໃນຊີວິດ ແມ່ນບໍ່? ປົກກະຕິແລ້ວກໍມີແຕ່ໄປເລາະຕະຫຼາດສົດ.
ຕະຫຼາດສາມ
ນັ່ງຂາຍເຄື່ອງ
ກັບນັ່ງຂາຍເຄື່ອງຢູ່ສາລາ
ຢູ່ແຄມທາງ.
ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຝາກຕິດຕາມທາງນ້ອງພອຍນຳພີ່ນ້ອງ.
ອໍເນາະ ໄດ້ຫ້ອງໜຶ່ງນີ້ກໍສ່ຳວ່າລວຍແທ້ແຫຼະຄົນນັ້ນ.
ເອີ ໄອ້ຕ້ອມກໍຍັງເຄີຍມີເດ້ຊັ້ນ.
ເຄີຍມີ ເຄີຍຢູ່.
ເອີ ເຄີຍຢູ່ເນາະ.
ຢູ່ນີ້ ຢູ່ນີ້ເຊົ່າຢູ່ບໍ່ວ່າຕ້ອມ?
เช่า เช่า
300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
เดือนหนึ่งเท่าไหร่
12
เดือนละ 6,000 อยู่กันสี่คน
ผู้หนึ่ง 6,000.
ຫ້ອງໜຶ່ງ
ต่อห้อง โอ้ แบบเขาสิด่า
สี่คนก็กันโอเคอยู่ อยู่ลาวนี่ประมาณ
6,000 แล้วก็รวมค่าน้ำ
ก็ว่าแพง
ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าส่วนกลางอีก
ต่างหากอีกเนาะ
แม่น ค่าส่วนกลางต่อหัวเด้ ต่อคนเด้
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลข
ค่าส่วนกลางต่อคนคนละ 300 เพราะว่าอย่าลืมว่าเจ้าต้องขึ้นลิฟต์ ค่ารปภ. ค่าหลายๆ อย่าง
หลายแนวค่าบริการเนาะ
ช่วงนั้นไปอยู่ 2 เดือน 2 เดือน เขาสิเข้าเดือนที่ 3 มันบ่ได้อยากไปอยู่ดอกช่วงนั้น แบบว่าเฮาไปเทื่อแรกพอดี ช่วงที่ว่าเฮาต้องสอบ มันนี่เฮาต้องร่วมกันให้ได้ มาร่วมกันอ่านหนังสืออะ จับกลุ่มกัน ก็คือนักศึกษาล่ะ ตอนเรียนมหาลัยจังซี้แม่นบ่ บัดสิสอบปุ๊บ มันสิจับกลุ่มเข้าอยู่ในกันเลย จับกลุ่ม
เดี๋ยวเขากับไม่อยู่
จับกลุ่มอยู่ในกัน อันนี้ทางรถไฟเด้ ข้างเทิงอะ ข้างเทิงเป็นทางรถไฟ แต่กี้ทางรถไฟอยู่ข้างล่าง
หมายเลข 12 อีก 61 กิโลเมตร
แต่กี้ทางรถไฟอยู่ข้างล่าง
ສຸດຊັ້ນ ສຸດຊັ້ນ.
ນີ້ເຮົາໄປອອກໃສນີ້? ມຸກດາຫານ.
มุกดาหารเลย 205 หลัก
205 ຫຼັກ.
เอาแลนเส้นโตเมือง
พี่น้องเอามาฮอดหานกินกับข้าวแล้วพี่น้องไก่ย่าง เข้า สวนกลาง ตัวเท่าไหร่
120
120ปลานิ่นตัวเท่าไหร่ปลานิ่น น้องพลอยกินยังน้องพลอยกินยัง
เอาข้าวผัดเอาหยัง ข้าวเหนียว
สิกินข้าวเหนียว
ตำบักหุ่งเนาะ
ข้าวเหนียวกับตำมะฮุ่งอ่ะเนาะ
สั่งเอาของใส่ดี
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตำนี้จ้ะ หาแนวอาหารกินกับข้าวเหนียวเอา
สั่งที่สั่งตำบักหุ่งอยู่แล้ว
เออตำมะฮุ่งก็เอา
ก็สั่งอยู่แล้วแต่ว่าจะเอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว อืม
ข้าวเหนียวสอง
ทำหอยแคลง
ข้าวเหนียวสอง ตำ
บักฮุ่ง
กุ้งสด
เรียกเลยค่ะ
แต่แซ่บอีหลี
นั่งเอาอย่างนั่งเอาอย่าง
ตำปูม้า
สั่งตำแล้วตำบักหุ่งแล้ว ข้าวเหนียว
ข้าวเตียงเอาอย่าง
ข้าวเหนียวสอง
ฮะ
สอง ข้าวเหนียวสองเออคือจะเอาข้าวเหนียวบอสิได้เขียนข้าวเหนียว
สิกินข้าวเหนียวเลย
อันใดก็
เติมอีก
สิกินกับข้าวเหนียวเลย
เอามาเลยเอามาเลยจ้า
ไอเตียงสั่งหรอบอก
บอกเอาปิ้งนู้น
ถามว่าสิเอาอย่าง
ไก่
เอาไก่
ถามว่าสิเอาข้าวเหนียวที่เอาข้าวเหนียวเออเนาะ
เอาไก่ตัวหนึ่งเนาะ
ผู้ถามข้าวเหนียวผู้เราสิไปสั่งของกับ
ไก่ยังแบบไปเอา
ไก่ตัวนึงกับแพง
ไก่ตัวหนึ่งโอเคแล้ว
ไก่ตัวนึง น้องพลอยเหลือเงินเท่าไหร่ ยังเท่าไหร่
ไก่ตัวหนึ่ง120ว่า
ยังจะพัน
เอาพ่อยตักน้ำเติมน้ำเลยเติมน้ำเติมเอาบริการเอากาแฟ
บริการเองเอาน้ำมาย้ายลูก
เอา
น้อยกินข้าวพี่น้อง กำลัง
แซ่บเลย
สวัสดีครับ สวัสดี สบายดีนะไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอ
โหคว่ำขนาด
ความเลย จะเติมเน็ตไหมเนี่ยเติมเน็ตเติมเน็ตเติมเน็ตเน็ตเน็ต
น้อย
อุ้ย
จักน้อยได้กินข้าวอยากข้าวแห้งแล้วเบิ่งน้องพลอย
น่าจืดเหรอ มาค่อยมาก่อน
มากินข้าวพี่น้อง กำลังสั่ง
มาก่อน
ทอดไปเบิ่งเพิ่นสั่งกัน
อันนั้นต้มขนาดนี้
ตำปูปลาร้า
นี่เหรอ คกละเท่าไหร่
ปูปลาร้า40ค่ะ
40 บาท
ตำมั่ว40 50ทะเลก็60 70 80 100
ที่พักมี Wi-Fi
มีหลายราคาเนาะ
ไปค่ะร้านไม่มี
เดี๋ยวเติมค่ะ
ที่มีเซเว่นอยู่นะคะ เซเว่น มีเซเว่น ไม่ใช่ของพี่นะโดนัน
บ่
เสิร์ฟให้น้ำแน่สัน
ให้เสิร์ฟให้เลยวะ มาซะ <laughs>
เยี่ยม
ตัวนี้ไหม แม่นไหม
โอ้ขอบคุณครับผม
เป็นทั้งแขกเป็นทั้งเด็กเสิร์ฟ เอาเพศไหม
เผ็ดบ่เอามาถามเรื่องข่อยข่อยบ่ได้กิน เออ มาถามว่าตำบักหุ่งเนี่ยเอาเผ็ดบ่หมู่เจ้ากิน
ตำมะฮุ่ง เอาเพศบ่
เอามาถามข่อย เอามาโลดครับเผ็ดโลดกัน
บ่เพศปานใดก็ได้ คันสร้างเพชรนี่โอ้นักเด้อ
ถามขอบ่ได้กินข่อยสั่งเขา เจ้าสั่งตำบักหุ่งให้
โอ้ยเสียงคือสิแซ่บ คันบ่แซ่บก็ยามบ่ทนละ
1:30ละ
บัดโต๊ะอื่นคือให้ไปเสิร์ฟซะโต๊ะนี้คือเอามาให้
ว่ายังให้เจ้าลองเป็นเจ้าของร้านลองเบิ่ง
40 บาท เงินกีบชื่อ
4 7 28
38
อะไรประมาณนั้นเนาะ เผ็ดบ่ โอ้
อือฮึ
บ่เผ็ดบ่เนี่ย
ขนาดซ้ำบ่เผ็ดเลยฮะ มึง
ธรรมดา น้ำจิ้มไก่ ไปสองห้อง
อ่านว่าสามพุ่นแล้วนี่
มีอะไรสั่งปุ๊บส่งได้นะครับ
เอาเลย วันนี้ กินข้าวก่อน กันอยู่โดนไปแล้วหมดเลยนี่ หลังจากกินข้าวแล้วเราจะเดินทางต่อพี่น้องเลย
บ้านไป
หลังจากกินข้าวแล้วไปต่อเดินทางต่อ ยังอีกจัก กิโลฮอด
204 หลัก
204 ลักฮอดนครฮอดนครพนมบ่
ตีไปว่าชั่วโมงหนึ่งฮอดน่ะ
โอ้
3 ชั่วโมง
โส
204 หลัก 3 ชั่วโมง
ว้าวตายลูกจ้างรถ200เด้อตึงชั่วโมงฮอด
น่าจะผ่านเขื่อนลำ
เอาเลย
ตีไปเลย
ปาว
เดินทางต่อเลย
ชั่วโมงหนึ่งฮอด
วันนี้ทันอยู่บ่ไหลเรือไฟนี่เนาะ
อ่าน
ลอยกระ
โอ้ยยังเดี๋ยวพอท่านบอกไปกับพอดีละไหลเรือไฟกับประมาณ5-6 โมงทุ่มหนึ่งเข้าไปหอดนครพนมทุ่มหนึ่ง
ฮอดก็คือเก้าบ่มีคู่ลอย
เออหนู
สิ่งยากเนี่ย
ไว้ให้ไอ้เพิ่นยืมโก
เอา เอาไว้ก่อนก็ได้
แป๊บนึง
ให้ยืมบ่
ใช่
ฮะ อ้าว มีบ่มีก็ไปฮอดพุ่นแล้วจะพูดเดียว
มากันเนาะ
มองว่าประตูทางเข้าบ่นี่
อันนี้เพ่เมื่อตัวนี้ล่มพัดบ่ หรือว่ากำลังเอาขึ้น
ค่ะ
ใกล้จะเข้าเขต มุกดาหารแล้ว นี่ช่องเขาขาด
ฮอดละ
ตอนนี้คือ
นี่ได้ขนาดนี่งาม
ใช่ค่ะแม่
ช่องเขาขาด
ว่า
แถวนี้จะเป็นสนามรบโบราณสนามรบตั้งแต่ตอนที่เขารบกับคอมมิวนิสต์นี่แม่นเมื่อละคำชะอีนี่
ข้าม
ใช่
นี่เด้เขาจะเฮ็ดทายแบบนี้เขาสิทายฟังนี่
สวยมากเลย
เห็นเราพูดผู้ที่เขารบเนาะคำชะอี นาแกเห็นเราได้ยินคำว่าสงครามนาแกเนาะ
กับปานแต้งเอาเนาะ
แล้วนี่จะเป็นหมองเขารบกันเมื่อละรบกับทหารเวียดนามเมื่อ
เดี๋ยวหนูให้แม่ดูแบบยาวๆเลยนะคะ <laughs> เราจะพร้อมเดินทางไปด้วยกัน
พี่น้อง ตอนนี้น้องโอ้ยสาวเกาหลีเพิ่นกำลัง โอ้ โอ้ย บ้า พี่บ้าไปแล้ว
เอาแต่ที่บอกเลย เอาแต่เขาขาดวันนี้ไปหานครพนม
ไม่ใช่ถ้าเอาจากช่องเขาขาดไปหามุกดาหารกับ 80
80ละ
80
80 กิโล
80 กิโลจาก มุกดาหารไปถึงสะพานมิตรภาพ150
230วันนี้เราเดินทางแบบ ยาวเหยียดขนาดเลย
แบบมันเป็นอี วันเจ้าเว้าคนมันต่างกันแบบไหน
น้ำมันประเทศไทยมีอยู่10อย่างเจ้ามัก
100 บาทค่ะ
อะไรเจ้าก็เลือกเติมหรอก
โอ้ พีที
เจ้าหูเดี๋ยวสิเปรียบเทียบให้ฟังเด้อ
ที่ เติมพลัง
เปรียบเทียบให้ฟังว่าน้ำมันอยู่ไทยมันเป็นจังไดคือเจ้าซื้อเหล้า คือเจ้าซื้อเหล้ากินคือซื้อน้ำดื่มนี่ซื้อน้ำดื่มกันไหนอะ
อ่า
คันเจ้าซื้อน้ำดื่มนี่สมมุติว่าข่อยเติมจังซี่นี่ก็เป็นน้ำธรรมดานี่ เออเนี่ยมีจะหลายจักยี่ห้อก็อันนี้คือว่าน้ำราคาธรรมดา แต่คันเจ้าอยากกินน้ำแร่เขาเอิ้นว่าน้ำแร่แม่นบ่ เจ้าเห็นน้ำมันจะไปขายอยู่ลาวบ่
เป็นสีเนาะ
สีแดงสีแดงก็สิมีเกรดขึ้นมามีระดับขึ้นมา แต่คันเจ้าอยากกินน้ำทั่วไปคือที่เจ้า ขวดทึกๆซะเห็นตุกไงบ่
อ่า
ตุกไงเขาเอาปริมาณแม่นบ่ เออนั่นละเคิ้นว่า E20 E20 เขาเน้นปริมาณเข้าใจบ่ เน้นปริมาณ คันอยู่ลาวนี่สิเน้นเป็นน้ำแร่ น้ำดื่มจังซี่นะเปรียบเป็นน้ำดื่ม นี่แต่แลนไหนคือกันบ่แลนไหนคือกันหมด
แต่ปัญหาว่าเครื่องจักรเนาะ
มันก็บ่ได้เกี่ยวมันก็บ่ได้ต่างกันเด้อล่ะ
มันก็บ่ได้เกี่ยว
บ่ได้ต่างหยังเลยอยู่ที่ว่าเจ้ามักแบบใดเท่านั้นน่ะแบบว่าเออถามว่าดีบ่แบบว่ามันก็คันว่าเจ้าเติมดีมันก็เร็วหน่อยนึงแบบนี้ก็สิอืดหน่อยนึงเข้าใจความแบบ การเผาไหม้เนาะ
โอ้โห
แต่ถามว่าแล่นไหนคือกันบ่แล่นไหนคือกัน คันว่ามันบ่ดีเขาบ่เฮ็ดมาขายดอกแม่นบ่ล่ะ
ตอนนี้เราเดินทางฮอด แถวไหนละพี่น้อง
ลงจากเขาขาดมัน อันนี้เอิ้นว่าสูงหนองสูง
หนองสูง
แม่น
หนองสูงแล้วเดินทางต่ออีกประมาณ จักกิโลเมตร
200
อีก200 จังฮอดนครพนม
ฮอด ฮอดอันขัวมิตรภาพ
ฮอดขัวมิตรภาพเนาะ ตอนนี้ก็เวลา 4 โมงละ 4 โมงนี่จักทุ่มก็
4 โมงกับ 16 นาฬิกา
16 นาฬิกา 16 นาฬิกา อ้าวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้แวะเติมน้ำมันแล้ว ไปทำธุระที่ห้องน้ำแล้วเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย อีกประมาณ โอ้ 3 ชั่วโมงเนาะ อีก 3 ชั่วโมงฮอดบ่
ประมาณนั้นนะ
โอ้ อีก 3 ชั่วโมง 4 5 6 7 โอ้ คันฮอดตาดีก็ประมาณ 10 โมงพุ้นวะ
เอาสิจอดนครพนมให้เบิ่งก่อนจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าด่านขัวจะได้กับปิดอันนั้นอยู่แล้ว
โอเค นี่เราก็มาฮอดนครพนมแล้วพี่น้อง หลังจากเราเดินทางมาประมาณ 3-4 ชั่วโมง ตอนนี้กำลังจะเข้าไปช้อปปิ้งแม็คโครพี่น้องเอ้ย ไปติดตามกันเลย เพราะว่าวิดีโอมันจะอยากแพบหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันมีแสงไฟพี่น้อง โอ้ คือสิแม่นเดินแม็คโครเป็นครั้งสุดท้ายในทริปนี้แล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเงินก่อนซะเลย เดี๋ยวไอ้
ไทยนากาย
โอ้ แม่นบอก สวัสดีครับ
สบายดี
คนไทยหรือเปล่า
มานะไผ
มากับเมียยังพาเลย
ไปยังรู้สึกผิด กำลังเลาะซื้อเครื่องอยู่แม็คโคร
อันนี้เพิ่นมาจับจังโทรหาเพิ่น
ตอนนี้บ่าวต้อมสาวจอยกำลังจะซื้อเครื่องเมือขายที่ร้าน ร้านอยู่ที่บ้านนาดีพี่น้องเอ้ย
ขนมอยู่พุ่น ออกช่องนี้แล้วครับ ขนมอยู่พุ่น ออกช่องนี้แล้ว ขนมอยู่ล็อก
เนาะ
นม
นี่จะเป็นโซนนม
มันมีแต่ขายตรง คือน้ำมันขวดถือว่ากินเนาะ ไม่ใส่
นมอันนั้นแก๊สเท่าใดวะอยู่ลาว นมเล็กซอยแก๊สเท่าใด
จังหวะ
โอ้ยแล้วจะขอดแห้งตัวอยู่แล้ว
อยู่นี่มัน ว่า
โอ้ยอยากรู้ว่าอยู่ลาว
300 นี่ 300 กว่า 300 กว่า ต้องถือกลัวอยู่แค่ ขวดไงอันนี้
คือน้อย
นี่ ขวดน้อยอันนี้ก็ น้อยมี200 กว่า 259
เซฟ
เอายังบ่ยอม
9 บาท
เมื่อกี้เข้าคิวแล้วออกไม่เลย เอาแล้วออกไม่เลย คุณบอกไปป้องคุณบอก
อ๋อครับ
แดดว่ะ ไม่ได้แดด
เอาไปซื้อ ราคาเดิมมันเท่าไหร่ราคาเดิม ราคาเดิมเท่าไหร่บ่ฮู้เขาแปะติดไว้แต่ราคาใหม่เพราะว่าเขาเฮ็ดมื้อต่อมื้อ มื้อต่อมื้อไหม
19 บาท
9 บาท
โอ้ยสิแซ่บ
อันนี้20 บาท
ได้ยังตอนพอ
เซ
หึ ได้ยังอีก
แล้วก็ปลาหมึก
ปลาหมึก ทับจางบ่
จ้างแต่จะซื้อขนม
รอจ่ายค่าเครื่องอยู่พี่น้องโอ้หลายเติบอยู่